กองกำลัง Yggdrasil และกองกำลังของสหประชาชาติ ผู้นำทั้งสองลาร์กับวิกเตอร์จับมือกัน แล้วแผนการก็ได้เริ่มขึ้น จินเห็นควันพวยพุ่งจากข้างนอกก็รู้ได้ว่าการบุกโจมตีเริ่มขึ้นแล้ว
Je ne peux pas laisser le tournoi continuer.
คาซึยะที่กำลังรอซ้อนแผนเขาก็ได้ชิ้นส่วนมาครบ ซาฟิน่าที่วิ่งมาขณะอยู่กลางลานประลอง เขาก็โดนคาซึยะในร่างมารจับตัวได้ คาซึยะใช้พลังเพื่อขับไล่อาซาเซลออกจากมือซ้ายของซาฟิน่าทำให้ท้องฟ้ามืดครึ้ม แล้วก็โยนซาฟิน่าทิ้งไป จินเป็นคนแรกที่มาดูใจซาฟิน่า คนอื่นๆก็วิ่งตามมา เธอบอกให้จินย้อนไปยังจุดกำเนิดของตัวเอง ให้ก้าวผ่านบททดสอบณสถานที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นให้ได้ มันเป็นเครื่องชี้ทางไปสู่การชำระล้างมาร นั่นก็คือเกาะยาคุชิมะ ลิลี่อาสาจะไปส่งจินที่เกาะยาคุชิมะด้วยเครื่องบินส่วนตัวของเธอให้เอง กลุ่มคนจากข้างนอกก็เข้ามาข้างใน อลิสาชี้ให้ดูบนท้องฟ้า มีกลุ่มพลังงานรุนแรงก่อตัวขึ้น
さあ、目覚めよ、アザゼル。
แล้วอาซาเซลก็ลืมตาตื่นขึ้น มันลงมายังพื้นดินต่อหน้ากลุ่มคนที่มาจากข้างนอก อาซาเซลชมบริวารของเขาว่าทำได้ดีมาก เขาจะให้เกียรติมาเป็นส่วนหนึ่งของเขาเพื่อตอบแทนความภาคเพียรนี้ แต่คาซึยะปฏิเสธ เข้าใจผิดนึงไง แกนั่นแหละที่ต้องเป็นส่วนหนึ่งในตัวฉัน ทั้งสองก็ต่อสู้กัน รอบแรกอาซาเซลสู้ไม่ได้ เขาจึงแปลงร่างเป็นร่างที่แข็งแกร่งกว่าเดิม
まだわからんようだな。俺の力はすでに貴様など凌駕している。
แต่พลังของคาซึยะนั้นเหนือกว่าของอาซาเซล อาซาเซลจึงพ่ายแพ้ไป คาซึยะก็ได้ร่างใหม่ที่มีพลังของอาซาเซลอยู่ในตัว แล้วตอนนี้ก็จบลง